ทุกวันนี้หลายๆ คนทำงานกันเครียดมาก เราควรหาเวลาวันหยุดสุดสัปดาห์ไปหาที่เที่ยวพักผ่อนกันบ้างนะคะ ว่าแล้วก็ชวนเพื่อนสายเที่ยว ออกท่องชุมชนเข้าหาธรรมชาติ ให้รอยยิ้มของชาวบ้าน สายลมและแสงแดด ช่วยบำบัดความเครียดกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มสเตย์นกน้อยนาสมบูรณ์นาธรรมชาติ คืนนี้เราจะพักกันในห้องพักแสนสะดวกสบายของที่นี่ ก่อนที่วันพรุ่งนี้เราจะไปร่วมทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ นกน้อยนาสมบูรณ์นาธรรมชาติ เรียกตัวเองว่าเป็นฟาร์มสเตย์ซึ่งก็มีทั้งที่พัก มีสวนเกษตร มีฟาร์มเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ให้เราได้มาลองเล่นลองเลี้ยงน้องๆกันดูค่ะ นอกจากนั้น การมาพักที่นี่ เรายังจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านในชุมชนอีกหลายรูปแบบ ในแบบที่รับรองได้ว่าชีวิตในเมืองต้องไม่เคยได้สัมผัสแน่นอน และตอนนี้เราลองมาคุยกับพี่อู๊ดเจ้าของฟาร์มสเตย์ที่นี่กันค่ะ ว่ากว่าจะมาเป็นฟาร์มสเตย์แบบนี้ มีที่มายังไงกันบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่ออนัญญาเขานนกอกนะคะ วิสาหกิจชุมชนของเราที่เราทำเรื่องฟาร์มสเตย์ค่ะ จริงๆแล้วของเราเป็นเรื่องทำเรื่องปัจจัย4นะคะ มีสิ่งทอ แล้วก็มีฟาร์มสเตย์เลี้ยงวัวทำนาอินทรีย์ทำผักปลอดสารพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราทำมาหลายปีนะคะ เกือบ20 ปี เราก็อยากเป็นที่ท่องเที่ยวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางด้านกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ได้เข้ามาส่งเสริมเราในเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็ได้มาจัดระบบให้อยู่ในรูทที่ดีอะค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ได้เข้ามาช่วยสนับสนุนธุรกิจนี้ให้มีระบบมากขึ้น ทั้งการจัดรูทเส้นทางท่องเที่ยว พัฒนาส่วนต้อนรับลูกค้า เว็บไซต์ และที่สำคัญก็คือได้เข้ามาสอนและจัดให้ชาวบ้านได้สามารถขายสินค้าชุมชนทางออนไลน์กันด้วยล่ะค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจอยากมาเที่ยว ติดต่อจองได้เลยนะคะ ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ วิถีชีวิตที่ยังคงเดิม ความน่ารักของชาวบ้านที่นี่ จะเติมเต็มความสุขความสบายใจให้คุณได้จริงๆค่ะ